สวัสดีครับสบายดีครับผมวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับนกสาวสวรรค์กับบ่าวลาวใต้อีกครั้งเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของเฮาที่เฮ็ดกางเกงเอวยางเนาะครับเนาะ เอวยางมีกระเป๋าเจาะด้านข้างเนาะครับ คลิปที่แล้วสองคลิปที่แล้วก็ เฮ็ดเจาะกระเป๋าแล้วก็ เข้าตัวเรียบร้อยเนาะคลิปสุดท้ายนี่ก็จะมาเข้ายางให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับ ยางของเฮาก็สิใส่เบอร์นี้เนาะครับเนาะ625ครับ ที่เป็นยางใหญ่ใหญ่สุดนะครับ ความยาวของ ยางตัดมา ได้24นิ้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาเย็บยางก่อนครับ วิธีเย็บยางของเราก็เอาโค้งไปข้างหลังเนาะครับเนาะ ประกบกันจังซี่ครับ นะครับเนาะ เอาโค้งไปข้างหลังมาข้างหน้าจังซี่เพื่อว่าเย็บไปก็ออกไปเลยครับบ่ต้องกลับมา ย้ำเนาะครับเนาะ ป้องกันด้ายขาดด้ายหลุด เนาะครับเนาะวิธี เนายางของเรา ครับจับประกบกันจังซี่เนาะ ที่จริงแล้ววิธีเข้ายางมี3วิธีเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวลาวใต้มาเข้าให้เบิ่ง1วิธี เพราะว่างานเขาตัดมาสเปคมันเฮ็ด3วิธีบ่ได้ครับ แล้วมาเฮ็ด1วิธีให้เพื่อนๆเบิ่งส่วนคลิปเข้ายาง3วิธีบ่าวลาวใต้ได้ลงไปแล้วเนาะครับ ให้เพื่อนๆตามไปเบิ่งได้เนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ตัดเนาะครับ จากนั้นเราก็สิมาไม้นะครับเนาะ ไม้ยางเมียน เพื่อใส่ตรงกับตะเข็บ ตะเข็บกางเกงของเราเนาะ ตะเข็บกางเกงเราก็สิมี4ด้านเนาะครับเนาะ นี่ หนึ่งเบื้องนี้2 3 4ด้านเนาะครับเนาะ มาไม้ยางให้มันได้4ด้านครับ จังซี่เนาะครับ จับกดลงสิครับเอาดินสอขีด นะครับเนาะ กลับมาสิ แล้วก็เอาตัวนี้มาประกบกันอีกครั้งครับ ขีดอีกครับ หมายจั่งซี้จนกว่ายางเฮาสิเบิดเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ จากนั้นนะครับไปแซกเนาะครับเนาะ แซกยางใส่กับกางเกง ไปโพง เรียบร้อยครับผม เอาชิ้นหลังใส่ก่อนเนาะครับเนาะ ถ้าเป้าขึ้นเทิงเราต้องกลับตัวกางเกง ให้ยางอยู่ข้างในเนาะครับ เนาะครับเนาะ เอาตัวที่เฮาหมายเมี้ยนเนาะครับ ใส่กับตะเข็บนี่ มันตรงเนาะครับเนาะ ครับ เนี่ยตะเข็บของเฮาอยู่นี่เนาะ จากที่จุดเมี้ยนให้มันตรงกับตะเข็บเนาะครับเนาะ บ่อนลูกโซ่เนาะครับ ก็ดึงตึงๆ โค้งไปเลยเนาะครับเนาะ อย่าให้ผ้าข้างล่างมันหลุดเลยครับ นะครับเนาะ นี่ครับ ตะเข็บของเรา ดึงตึงๆ เนาะมันนี่เนาะครับ ดึงเนาะครับเนาะ เขาเอายางขึ้นนึ่งข้างบนนี่ก็ง่ายกว่าเนาะ ง่ายกว่าลงข้างล่าง เนาะครับเนาะ ลอยครับผม เอายางจักโป่งเนาะ เดี๋ยวไปเย็บจัก เย็บอีกครับ หลังจากแนวโป่งมาแล้วเนาะครับเนาะจากแนวโป่งมาแล้วก็มา พับ ลงเนาะครับเนาะ เนาะครับ คือเก่าครับผมเอาตัวเที่ยวไม้นี่มันตรงกับตะเข็บนี่เนาะ ดันกันไปให้มันตึงๆครับ จับทบลงมา พยายามให้มันตึงเนาะครับเนาะ ยางเนี่ยดันกันไปให้มันตึงให้มันเต็มกับผาเลยเนาะแล้วก็ล็อกเมียนครับ เน่าเมียน จังซี่เนาะครับเนาะ เพื่อป้องกันบ่ให้มันดิ้นจากตะเข็บ ตะเข็บกับตะเข็บให้สิได้ตรงกันเนาะครับเนาะ ถ้าเราดึงเลยนี่ มันสิบิดสิเบี้ยวครับ ครับมาสิเนาะครับ ดันผายไปตึงๆเนาะครับเนาะสังเกตว่าเขาจุดนี่ ให้มันตรงกับตะเข็บอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ วิธีที่2ที่3ให้เพื่อนๆตามกดไปเบิ่งนะครับเด้อบ่าวลาวใต้ลงไปแล้วครับ ซึ่งก็มีง่ายกว่านี้ก็มีครับวิธีเข้ายาง โดยที่เราบ่ได้ไปโพงเข้าจับพับลงมาเลยเนาะครับเนาะ หลังจากเน่าเรียบร้อยแล้วก็มาดึงยางกันเนาะบัดนี้เนาะ เริ่มจากเป้าหลังคือเก่า เนาะครับเนาะ ที่นี่คือมาตรฐานเนาะครับเนาะ ส่วนน้อยเขาจะเข้ายางกันสินะครับ จับดึงตึงๆครับผม เดี๋ยวก็เดินเลยเนาะครับ นะครับ สังเกตให้ผ้าเนี่ยมันตึงๆเนาะครับเนาะดึงผ้าออกมาให้ยางมันตึงๆเมียนเนาะครับ จังสิสวยงาม ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว ใส่มือนี่ดันลงไปดันผ้าลงมาเนาะครับเนาะเพื่อใส่ตัวนี้มันตึง อย่าเมียนนะครับ จากนั้นก็เดินอีกเส้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ตามตัวอย่างเขา เดิน2เส้น ห่างกันประมาณตีนผีหนึ่งเนาะครับ ประมาณนี้ครับ เดิน2เส้นได้แล้วถือว่าเรียบร้อยแล้วครับเนาะ แล้วก็ดึงด้ายเน่าออกครับที่เขาเน่าเมียน ง่ายๆด้ายเน่าก็ดึงออกทั้ง4มุมเลยเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ กางเกงเฮา กางเกงดึงยางนะครับเนาะ ใส่ฟรีไซส์ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นชุดกับเสื้อเนาะ เสื้อฮาวายที่สาวสวรรค์เพิ่นได้ลงไปแล้วเนาะ เพื่อนเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่เป็นกระเป๋าของเฮา กระเป๋าสองข้างเนาะครับ อาจจะเบิ่งบ่ชัดเจนจักหน่อย เพราะว่าผ้ามันลายครับ นี่เนาะ ดึงยาง ที่ดึงยางง่ายๆ ครับผม เอาเฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งตัวหนึ่งเลยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้สิได้ลาแล้วเด้อครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวลาวใต้ด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ดีๆ ของบ่าวลาวใต้ครับผม สวัสดีครับ